สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
กินไหน
หอม
เอามา
หอมตะหนองด้วยเจ้านะ
กินก็กินมือ
กินมือใครคะ
กินมือน้องนะคะ
จึงตึงตึงตึงเอาน้องถีบปากไม่เป็นไรค่ะลูกกลมมาไกลๆน้องที่ล่ะ
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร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 
น้องหยอกลูกน้องหยอกน้องหยอกไปหาลุง
ไม่
มาหาป้าป้า
ที่มามา
เอามาขึ้นมามาลูกมามามา ลุงเอาให้ลุงให้มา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 
เอา
นอนลงนอนลงลูกอ่ะ แล้วได้มามาอยู่ไหนล่ะฮะ
อันนี้
โอ้ ลูก
กลมมาไกล กลมมาไกลตีนน้องที่ละน้องถีบเอา
ลูกกินมามามากินมามามาน้องไม่ตั้งใจอ่ะ
ลิตาไม่ต้องร้องลูกลิตาเก่งมาก
นี่ไงโทรศัพท์หนูน่ะลูก ให้ป้ากดให้อ่ะ
เอาจับก่อนก็ได้
ฮะ
ถ้าทายเขียนเลย
เอาของลูกอ่ะ
โอ้บอกเก่งเลยผีไหม
น้องขอโทษแล้วน้องไม่ได้ตั้งใจ
น้องขอโทษ
อุ้ยนี่ไงอุ้ยชมบี้
โตเกียวโตเกียวขอโทษพี่ลิตาหรือยังครับลูก
เห็นชมบี้ไหมน่ะ ชมบี้โถส้วม
โตเกียวขอโทษพี่ติตาหรือยังครับ
ขอโทษพี่ที่จ่ายแล้วน้องหนูนะ
ขอโทษพี่เลยบางเนี่ยพี่นาเบิ่งตีนเพิ่นนะเพิ่นว่ากลมไก่ตีนน้องน้องกระถีบว่าซะ ถือใส่อาหารหลวงนี่ตาถือใส่
ไม่เป็นไรนะหนูนะ
พี่ตาถือใส่หลวง
หายแล้วไม่เป็นไรหรอก
ถือใส่อาหารถือสั้นดังบ่ถือใส่
หายแล้วนะหนู
โตเกียวแกล้งพี่ลิตาไหมเนี่ย โตเกียวแกล้งพี่ลิตาไหมเดี๋ยวมันแกล้งน้องทีละน้องแกล้งขึ้นทีละ ว้า อาเกียวเด็กชายโตเกียวแกล้งพี่ลิตาไหมเนี่ย แกล้งพี่ไหมครับ เกียวแกล้งพี่ไหมครับผมโอ้โดดเต้นที่ไหนไปพี่เป็นพาเลยลูก จอมมาเกิดไป โอ้ยแดดซอง ลง ลิตาบอกลุงไปปิดผ้าม่าน เด็กชายเกียวแกล้งพี่นะเนี่ย ขอโทษครับพี่ลิตาผมไม่ได้ตั้งใจนะครับมาจุ๊บน้องเร็วค่ะ
หายแล้วเด้อ
เดี๋ยวลุงมา ไปเดินไปเดินไป
ลูกจะไปหาอยู่ไม่ต้องมา คิดมาเลย มาจับลุงมาไหม ลุงจับป้านะ
คนแกล้งพี่ คนแกล้งพี่คนแกล้งพี่ลิตานะเนี่ย พี่ร้องไห้งอแงเลยนะ พี่ร้องไห้งอแงเลยเอาน้องก็สิเบี้ยพ่อน้องมาเนี่ยเอาอุ้ยคนหล่อของป้า คนหล่อของพี่ลิตาเหรอครับอู้ พี่ลิตามาดูน้องชีพี่ลิตา พี่ลิตาน้องหล่อมากนะ เอ้ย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 หน้าผู้ใดนี่คือมันม่อนนี่นะ ปากกระเบะนี่
ไปเต้น
วิ่งไม้เต้นเออดูเลย
ลิตาลุกขึ้นเต้นโชว์หน่อยเร็วลุกขึ้นเต้นให้ป้าดูหน่อยเร็ว
ไปเอา หนูกินดู
ตื่นนอนแล้วครับเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วครับ จะอาบน้ำแต่งตัวหล่อแล้วครับผม อาบน้ำแต่เช้าสดชื่นดีครับผม สวัสดีครับผม ผมคนหล่อมาแล้วครับผมตึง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  สวัสดีครับผม อายิ้มหล่อให้ป้าหน่อยค่ะ อาเกียวครับยิ้มหล่อให้ป้าหน่อยครับผม เอ้ย เอ้ย เด็กใจเกียวเกียว ครับลูกครับ เดี๋ยวผมจะอาบน้ำแล้วนะครับบอกแม่แม่ FC ที่ครับ ผมจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ตึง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  เอ้ยอ่ะ เอ้ยจ้า ยาย เด็กใจโตเกียวคนหล่อครับ คนหล่อครับผม อุ้ย หล่อตังเลย พี่ลิตามาหาผมหน่อยครับพี่ลิตา พี่ลิตางอแงแล้วนะพี่ลิตากดผมเหรอครับ ตึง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 น้ำลายปูมปากแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe นะคะ